ทำงานอย่างไรให้สุขภาพจิตดีในช่วงกักตัวไปรู้จักกันครับ สวัสดีครับ วิธีการทำงานของใครหลายๆคนในช่วงนี้ก็คงจะอยู่บ้านครับ เพราะว่าไวรัสครองเมือง เราสามารถจัดการปัญหาความเครียด และทำให้สุขภาพจิตเราดีได้ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ครับ 1 ครับ พยายามจัดมุมทำงานที่อยู่ในบ้านคุณ ให้ดูสงบสุขมากที่สุด มันจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายและปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นครับ 2 ครับ หาสถานที่ทำงานที่มีแสงมากเพียงพอ มันจะสามารถช่วยดูแลสภาพสายตา และทำให้เรารู้สึกปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้น ใกล้ธรรมชาติครับ 3 ครับ หาสถานที่ทำงานที่นั่งแล้วรู้สึกว่าสะอาดหูโล่งตา และนอกเหนือจากนี้ยังต้องรู้สึกปลอดโปร่งและสูดอากาศหายใจได้แบบง่ายๆ ถ้าหากแถวนั้นไม่มีขอแนะนำให้ทำความสะอาดนะครับ มันจะสามารถช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย และทำงานได้อย่างมีความสุขครับ ความเครียด ปัญหาสุขภาพ และสภาพอากาศ บรรยากาศต่างๆ มันเป็นสิ่งหนึ่งครับที่ทำให้บ่งบอกถึงชีวิตและสุขภาพของเราได้ รวมไปถึงผลงานและการทำงานของเราด้วย ถ้าหากคุณอยากจะมีสุขภาพจิต สุขภาพกายที่ดี ก็ขอแนะนำให้คุณทำตามเหล่านี้นะครับ ถ้าหากคุณได้รับความรู้หรือคิดเห็นอย่างไร กับวิธีการเหล่านี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ